เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดการกดเกี่ยวกับแนวชแสดงของไทยเราซึ่งผมเองก็จะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่กองทับภาคที่1ครับไปจนถึงพื้นที่กองทับภาคที่2แล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดการประชุมในวันนี้กับการบรรลุข้อตกลง GBC ที่เราทําขึ้นกับขมิมา เริ่มจากกองทัพภาคที่หนึ่งกันก่อนนะครับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็มีอัปเดตสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วนะครับก็เรียกว่าเมนั้นมีการขนอินฟลูเอนเซอร์ครับแบบพรึบเลยทางบ้านจกเจอเลยก็บ้านเปลือยจนันทรติดกับหนองจานหนองยาแก้วซึ่งสู่ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งครับก็ได้ออกมาเปิดเผยบ้าความมั่นคงแนวชายแดนจังหวัดสักแก้วเองนะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นในพื้นที่บ้านจกเจอเลยก็บ้านเปลือยจนันทร ยังคงมีการตึงกําลังอะก็จัดกำลังเฝ้าระวังสับเปลี่ยนเวรยามย่างต่อเน,นื่องตลอด24ชั่วโมงเลย โดยจ่าเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดและก็ยังพบการเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและก็กลุ่มมวลชนบริเวณแนวชายแดนสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับแล้วก็ยังพบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยประมาณ25-30คนปักหลักทำกิจกรรมอยู่บริเวณพื้นที่ด้วยแล้วสำหรับปฏิบัติการภารกิจสำคัญของไทยเราครับก็มีการจัดกำลังป้องกันในพื้นที่ตอนในนะมีการเสริมแนวรุดหนามชั้นในด้วยสำหรับภารกิจเก็บกู้ทุนระเบิดเพื่อสร้างความปลอดภัยใน,นบริเวณหนองจานเองบ้านหนอง ราก็ทำเสร็จสับไป100%แล้วนะครับกับการเก็บกู้ทุนเบิดแต่บ้านของจานนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงสํารวจซึ่งเราเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเต็มความสามารถนะครับกับการดูแลและก็ ปฏิบัติตามแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดส่วนอีกภารกิจหนึ่งครับที่เราทําในวันนี้เนี่ยก็คือการจัดสร้างบังเกอร์และก็หลุมหลบภัยให้กับประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยากแก้วนั้นตอนนี้ครับทางฝั่งกองนับพัคที่1ก็ได้เริ่มดําเนินการสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มเติมครับจำนวน3จุดและก็เริ่มดําเนินการสร้างบังเกอร์จํานวน10จุดซึ่งตอนนี้ครับก็ดําเนินการก่อสร้างไปแล้วโดยจะสร้างบังเกอร์ทั้งหมดนั้น62จุดด้วยกันนีก็เิบ่องจุดบ้วยก บ้านหนองยาแก้วนะครับคาม,มนก็ยังถือว่าเงียบอยู่เพราะเป็นการประชุม g b c จะมาโวกวกโวยวายไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะคุยกันไม่ได้มากกว่านี้แต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราต้องมาอัปเดตกันก็เป็นพื้นที่ของทัพภาคที่2ครับดูเหมือนจะเงียบซึ่งก็ถูกยัวย่วยุจากคามีน่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับโดยในวันนี้เองนั้นไม่รับภาคที่2ครับก็มีการตรวจความพร้อมรบของฐานไทยเราในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และก็เน้นย้ำ้อมแผนปฏิบัติการให้เกิดความพร้อมมากที่สุดดดโยยยกกก็ัังงงงมมมมีาาารรรรรปะเเินนควพวพ้้อออขํลบใื่ แผนการปฏิบัติงาน ระบบการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่และก็สารการด้านการข่าวด้านการส่งบำรุงและการติดต่อสื่อสารรวมถึงตรวจสภาพพื้นที่และก็ภูมิประเทศที่มีผลต่อการปฏิบัติการของหน่วยด้วยอันนี้เป็นแม่ทัพบัณที่สองคนใหม่นะครับเข้าพื้นที่เองเลยกับบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์แต่ล่าสุดครับในบริเวรแมทัพบัณที่2นั้นก็มีรายงานออกมาว่า,ขาเขมรครับออกมาเดือดใส่ไทยเราอีกแล้วกับบริเวณช่องอานม้าที่ล่าสุดฐานใดเราครับก็มีการรุกคืบเข้าไปกั้นแนวสแลนสีดํา เพื่อที่จะป้องกันด่านขมนสอดแนมสอดรู้สอดเห็นนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีดังภาพด้วยก็คลิปออกมาครับที่ด่านขมนนั้นเป็นคนถ่ายเอาไว้แล้วมีการโวยวายแบบเดือดด้วยนะครับว่าทําไม่ได้ห้ามทําเด็ดขาดเพราะฝัง่งขมนไม่ไทําอะไรแต่ว่าไทยเราเนี่ยมีการขึงสแลนดาขนาดเราแค่ขึงสแลนดำขมนก็ยังกลัวแล้วมีการเสียงดังโวยวายเลยครับบอกว่าทําแบบนี้ไม่ถูกแต่ด่านไทยเราก็ยังทําอย่างต่อเนื่องนะครับคลิปเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่2ี่ตุลาคมก็คือวันนี้เองเวลา1ิบสนาฬิกา ถึงแม้ว่าจะมีการประชุมครับแต่ขมินก็ไม่ได้สนใจใยดีไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยส่งถึงกันหรือเปล่ารู้สึกว่าพื้นที่ตอนในหลายพื้นที่ตอนนี้หน่วยขมินเนี่ยจะทิ้งร้างกันไปเยอะเหลือเกินนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนนะครับทั้งกองรปพัที่1เอยหรือว่ากองรปพัที่2เอยความดูเดือดยังมีความตึงเครียดยังมีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมกันแล้วก็ตามโดยผมเองก็จะมาสรุปสาระสําคัญของการประชุม GBC ในวันนี้นะครับที่จบไปแบบบาดเจ่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะรรัับบทากนดี เดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบละเอียดเล่าแบบเข้าใจง่ายกันมากยิ่งขึ้นกับการประชุม GBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยมาเริ่มกันแบบนี้ก่อนครับสำหรับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วกับการประชุม GBC ในปี2568ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผลนะครับคือได้ผลแหละคำเรก็มีการตอบรับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทําตาม ก็เลยมีการปรับประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้จากการถแถลงของกลาโหมไทยเรานะครับก็บอกว่ามีความคืบหน้าในเชิงปฏิบัติอย่างมีนัยสําคัญนะก็มีการเห็นชอบร่วมกันนะครับหรือว่าแอคชั่นแพลนเนี่ยครอบคลุม4ประเด็นหลักที่ได้เสนอได้แก่ การถอดอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแยง้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามสกแกมเมอร์และก็จัดระเบียบชายแดนหมู่บ้านจังหวัดสระแก้วซึ่งเรื่องแรกครับที่เขมรเห็นชอบด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถอดอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแยง้งโดยทั้งไทยเราและก็เขมรครับจะมีการลงนามใน TOR อของคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าเ o t แล้วก็จะมีการกําหนดกรอบเวลาและก็เป้าหมายในการถอดอาวุธแบบครบถ้วน นะครับร่วมดึงเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมโดยก็จะมอบให้แม่รับประที่สของไทยเราครับกับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยดำเนินการแล้วสิ่งที่สําคัญที่สุดครับก็คือจะมีการเน้นสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในบื้นที่ชายแดนนะโดยเฉพาะการถอนอาวุธหนักอย่างจรวดเบียยีออกจากพื้นที่ที่มีอนุภาพรุนแรงอันนี้เนี่ย เป็นเงื่อนไขข้อตกลงที่เราลงนามกับขเมนไปสรุปว่าขเมรเองก็ยอมถอนอาวุธหนักอย่างเบียยีออกนะครับแต่ก็ต้องดูกันว่าจะถอนออกในวันไหนกันแน่ส่วนอีกข้อนึงครับก็เป็นเรื่องของการเก็บกู้ทุนเบิดสังหารบุคคลซึ่งข้อนี้ครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะที่มีการเห็นชอบโดยหลังจากการประชุมนั้นชุดประสานงานเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีนะครับจุดประสงค์หลักก็คือสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนและก็ทหารนแนวหน้าโดยไม่ผูก กับปัญหาแนวเขตแดนคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งคาเณรฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะมีการเก็บกู้ร่วมกันซึ่งก็าจะใช้พื้นที่นําร่องก็คือจังหวัดสระแก้วนะจะเริ่มดําเนินการตั้งแต่วันที่25ตุลาคมนี้ที่ผ่านมานั้นหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเราครับก็ไม่สามารถเก็บกู้ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากถูกขัดขวางบ่อยครั้งมากๆนะครับเมื่อเราเข้าไปปั๊บใกล้บริชายแดนเขามเก็จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยอมที่จะพูดคุยในเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุนระเบิดส่วนข้อหนึ่งข้อที่3ครับเรื่องของการปราบแามสแกมเมอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการจัดทําแผนปฏิบัติการร่วมกันสําเร็จแล้วนะครับจะมีการตั้งกองกําลังเฉพาะกิจภายในสสัปดาห์เพื่อกวาดล้างเครือข่ายสแกมเมอร์และก็มีระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลพยานหลัักกกฐาาาาาานนนผู้้้ตตอองงงงหหรรรรรวมมมถึคคุพยะ่ และข้อสุดท้ายข้อที่4ครับก็คือไทยกับกัมพูชานั้นตกลงที่จะส่งเจ้าหน้าที่สำรวจแนวว่างสิทธิ์จานลักเกต42-47โดยครอบครัวบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยากแก้ว นะครับรวมไปถึงจะมีการวางหมุดชั่วคราวร่วมกันเพื่อยืนยันขอบเขตสำรวจและก็ไม่กระทบสิทธิ์ของไทยตามกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเราเองก็เตรียมสร้างรั้วในบริเวณแนวชายแดนที่ชัดเจนแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายสรุปเลยก็คือครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเชิงรูปธรรมครั้งใหญ่ที่สุดนะของเวที GBC ในรอบหลายปีก่อนหน้านี้ประชุมกันทีไรเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับแต่ว่ารอบนี้ ไทยของเราก็ได้ผลักดันได้ทุกประเด็นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติจริงสักทีหนึ่งนี่ก็เป็นคําแถลงจากไทยเรานะครับย้ําอีกครั้งว่าจากฝั่งไทยเรานะแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันฮือฮามากเลยก็เป็นการบิดเบือนยังไม่ทันข้ามวันนะครับคือพอประชุมพอลงนามเสร็จปับ๊บยังไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำล่าสุดครับฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการออกมาถแถลงแล้วก็บิดเบือนถ้อยคําการถแถลงประชุมด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการใช้แผนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว เดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่ไทยเราประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือไทยกัมพูชาเห็นชอบร่วมกันเพียงในระดับสํารวจแนวอ้างสิทธิ์เท่านั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ครับสํารวจร่วมกันในดักเคแดน42-47ตีไปก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับจะมีการวางหมุดชั่วคราว เพื่อจะยืนยันแนวสำรวจโดยไม่ผูกพันสิทธ,ธิเขตแดนและก็ไม่มีการระบุในรายงานการประชุมนะครับว่าเราจะใช้แผ่นที่1ต่อ2 0 0แสนแต่สิ่งที่ฮุนมาเนตแถลงออกมากล่าวหลังจากประชุมเสร็จลงนามเสร็จนั้นก็บอกว่ายืนยันจะไม่ยกดินแดนของกัมพูชาให้ไทยและก็ไม่แลกกับการหยุดยิงอันนี้เป็นข้อแรกนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากล่าวโทษไทยว่าไทยใช้ลวดหนามและก็ยางรถยนต์เนี่ยล้อมพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วทําให้ชาวบ้านของเขมรนั้นเดือดร้อน รวมถึงอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทั้ง2ฝ่ายทั้งไทยแล้วก็เขมรน,นั้นตกลงจะใช้แผนที่มาตาส่วน1ต่อ2แสนเพื่อกําหนดเขตแดนชั่วคราวแต่ว่าไทยเรานั้นไม่ได้มีการถาแถลงออกมาแบบนี้นะครับเ,รา,เราบอกว่า,ถาแถลงโดยไม่มีการผูกพันเรื่องสิทธิทเขตแดนก็คือไม่ได้สนเลยว่าจะเป็นแผนที่ไหนแต่ว่าเป็นการสำรวจร่วมกันกอดอ่ะอันนี้หุมนบอลตก็บิดเบือนมาเรื่องหนึ่งแล้วนะครับคือหลายเรื่องมากแล้วจุดขัดแย้งสําคัญเนี่ยก็คือฝ่ายไทยเราบอกว่าเราไม่ได้กล่าวถึงมาตา1นึ0 0ต่อสแสนเลยแต่หุ้นบอลตยืนยันว่า ในการแถลงออกไปให้กับชาวขมรรับทราบกันรวมหนึ่งฝ่ายที่เราเนี่ยบอกว่ากรอบการเจรจาครับอยู่ภายใต้คณะ g b c ฝ่ายของมั่นคงแต่ขมรนก็อ้างถึง JBC ฝ่ายการทูตคือคําแถลงของคุณมาเนตครับก็มีลักษณะเหมือนสื่อสารภายในประเทศให้กับขมรฟังอย่างเดียวเพื่อคลายแรงกดดันจากสังคมกัมพูชานะครับซึ่งมองว่าตอนนี้ อ่อนข้อให้กับไทยเรานะหลังจากมีการเรือถอนบ้านเดินในเบอร์นีบีพาสแล้วไทยเราก็ยังยืนยันจุดเดิมนะครับว่าไม่รับรองการใช้แผนที่1ต่อ2อ0แสนที่ฝรั่งเศสจัดทําฝ่ายเดียวและก็ไม่เคยได้รับความเห็นชอบจากไทยในทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเอกสารก็ไม่ปรากฏในการลงนาม GBC อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเกินขอบเขตข้อตกลงด้วยจากฝั่งององเคมนเองอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูท่าแล้วเนี่ยคงไม่จบง่ายๆนะครับเพราะอย่างที่บอก นุชมาเนตครับยังไม่จบเลยนะถแถลงออกมาบอกว่าบิดเบือนแล้วว่าต้องใช้มาตรา1ต่อ2 0 0แสนแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใช้มาตราส่วน1ต่อ2 0 0แสนนะครับพื้นที่เรายึดได้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของเรานะแล้วยังเหนืออีกด้วยแต่ก็จะไปยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับ พื้นที่ไหนนี่มีข้อพิพาทเนี่ยต้องเอาคอมเมนออกไปก่อนไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบดูแบบนี้นะครับคอมเมนมีการเอ,อย่ยออกมาเลยว่าเขาใช้มาตา1ต่อ2000สนซึ่งเป็นมาตาส่วนที่ฝรั่งเศสนั้นจัดตามขึ้นฝ่ายเดียวไทยเราไม่ได้ลงนามด้วยก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่อ นแนวแชแดนตอนนี้ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่นะครับยังไม่มีการสงบเกิดขึ้นก็คงยังเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนเดิมสาหรับพื้นที่บีพาสระหว่างไทยกับเขมรตอนนี้ก็คงรอตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมช,มชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวแยแดนแบบนี้อย่าลืมกด like, ไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหมก่หมกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊